รถเลี้ยวไปทางขวาตลอดเวลา หางไถ จะดันมาทางซ้ายตลอดเวลา แก้จั่งใด สาเหตุเกิดจากหยัง คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ สำหรับรถไถ ที่เลี้ยวไปทางขวาตลอดเวลา แล้วหางไถ มันจะดันมาทางซ้ายตลอดเวลานะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดตอนที่เฮาไถนาหดนะครับ หรือว่าไถดะนะครับ เพราะว่าหยังนะครับ มื้อนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ในส่วนนั้นมันจะเปียกนะครับ ในส่วนนี้ ผมเพิ่งเอาผาน สามผานไถนะครับ ดินมันจะคนละสีเนาะ ล้อข้างขวา มันจะมาเหยียบร่องที่เฮาไถไปล่าสุดนะครับ ซึ่งเฮาไถดินออกไปแล้ว ดินตรงนี้นะครับ มันจะแข็งนะครับ ข้างขวานี่ล้อจะเหยียบดินที่แข็ง ล้อข้างซ้าย มันจะเหยียบดินที่มันซุ่มน้อยหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก ดินมันซุ่มลงไปประมาณ เกือบ 10 เซนนะครับ อันนี้คือดินที่ซุ่มนะครับ ในส่วนนี้ดินแข็งครับ ในส่วนนี้ดินแข็ง อธิบายจังซี่ครับ พอเวลาล้อข้างซ้าย มันเหยียบดินที่มันอ่อนกว่า เพราะฉะนั้น ล้อข้างซ้ายนี่นะครับ มันจะ ตะกุยดินหรือว่า ยึดเกาะดินได้หลายกว่านะครับ ส่วนล้อข้างขวานะครับ มันเหยียบดินที่มันแข็ง มันจะบ่มีหม่องยึดเกาะดิน เพราะฉะนั้นล้อตัวนี้ มันก็จะ ตะกุยดินไปก่อนนะครับ ในขณะ ที่ล้อข้างขวา มันบ่มีหม่องยึดเกาะ มันจะบ่มีแฮงตะกุยดินไปนะครับ เพราะฉะนั้น แรงดันมันเลยแตกต่างกันครับ ล้อข้างนี้มันจะไปครับ ตัวนี้ บ่มีแฮงยึดเกาะเลย มันก็เลยเฮ็ดให้รถนี่เลี้ยวไปทางขวานะครับ หางไถ มันก็เลยดันมาทางซ้ายครับ วิธีแก้ไขนะครับ เฮาก็ต้องเอาวงล้อเหล็กตัวนี้นะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ร่องนี้นะครับ เพื่อว่าจะลดการตะกุยดินนะครับ ให้มันท่อกันนะครับ ถ้าดินแข็งๆนี่มันจะดันไปทางซ้ายแฮงครับ รถจะเลี้ยวไปทางขวาตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าเป็นการไถนาหดนะครับ แต่สำหรับการ ถ้าสำหรับเป็นการไถปักดำนะครับ ที่ผ่านการไถนาหดแล้ว ถ้าเฮาบ่ใส่วงเหล็กนี่ มันจะดันน้อยกว่านะครับ มันจะดันน้อยกว่าเพราะว่าดิน ล้อข้างนี้ กับล้อข้างนั้นมันจะได้ตะกุยดินที่นุ่ม ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการไถนาหดมันจะเป็นการตะกุยดินที่บ่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพราะว่า ล้อข้าง ขวานี่มันตะกุยดินแข็ง ล้อข้างซ้ายมันตะกุยดินนุ่มครับ มันก็เลย เฮ็ดให้รถนี่เลี้ยวไปทางขวาตลอดเวลาครับ มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ หนุ่มอุบลคนโกสุริโยบ้านป่ามีแต่โกไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ